โอเคครับ ก็ได้มาแล้วนะสำหรับชุด costume ฮีโร่นะครับ แต่ได้มาอย่างไรมาชมกันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมวิธีการทำชุด costume ฮีโร่กันนะครับ ซึ่งเป็น quest ย่อยสีเขียวนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้ทั้งชุดและก็ได้ทั้งหมวกเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาทำชุด costume ฮีโร่นะครับ ก็ต้องมี base level ที่ สามสิบห้า ก่อนนะครับ แล้วถึงจะมี quest เด้งให้เราทำนะครับ วิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นต้องมาที่เมืองพายอนก่อนนะครับ จากนั้นเราจะไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็คือทางขวาของเมืองพายอนนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่า quest อันนี้มีต้นทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับคุณทำประมาณในช่วงที่เกมเปิดไปแล้วระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าของที่ใช้ทำเนี่ยช่วงแรกๆจะมีราคาแพงนะครับ ดังนั้นทำในช่วงแบบกลางๆเกมน่าจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้วก็จัดได้เลยนะฮะ เมื่อมาทางตะวันออกของพายอนแล้วนะครับ เราก็ไปตรงจุดสีแดงนะครับ ริมแม่น้ำเลยนะฮะ หรือกดปุ่ม quest แผนที่ตอนนี้ข้างๆ minimap นะครับ มันจะมี quest สีส้มๆเด้งขึ้นมาใน minimap นะครับ มาถึงตรงนี้เราก็จะไต่เถาวัลย์ลงไปนะครับ แล้วก็เดินต่อไปนิดนึงนะฮะ ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ที่ใส่ชุดฮีโร่อยู่นะครับ ก็กดคุยกับเขาเลยนะครับ ตัว เอ็น พี ซี จะชื่อจอมยุทธแครอทนะครับ พอกดคุยรอบแรกเสร็จแล้วก็กดคุยรอบหนึ่งนะฮะ เอ็น พี ซี นะครับจะให้เราไปกำจัดโพลิงจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวนะครับ ก็กด B-Wing แล้วก็ไปที่ตอนใต้ของเมืองพอนเทล่านะครับ ไปกำจัดโพลิงจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวนะครับ แนะนำว่าให้มาเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ เวลาจะทำชุด costume พร้อมๆกันเนี่ย ก็นัดกันไปตีโพลิงพร้อมกันนะครับ จะได้ใช้เวลาไม่นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมนับเวลาให้ดูนะครับ ว่าตอนมาตีคนเดียวเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ อันนี้ผมเร่ง speed ไปที่คูณสิบนะครับ โอเคครับ ถ้าเป็นอาชีพ Hunter ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะฮะ อาชีพอื่นก็น่าจะพอๆกันนะครับ เมื่อกำจัด Pulling ครบ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวแล้วนะครับ เราก็กลับมาหา เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะเป็นช่วงที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการส่ง iron นั่นเองนะฮะ โอเค คุยก่อนนะครับ จากนั้นคุยอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอ็น พี ซี นะครับจะให้เราไปหา iron จำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดของ quest อันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีทางเลือกสองทางก็คือ craft เองหรือว่าซื้อที่ตลาดกลางนะฮะ โดยซื้อตลาดกลางนี้ก็ต้องใช้หน่วยเงินเป็นคริสตัลนั่นเองนะฮะ ถ้า craft นะครับเราก็สามารถไปดูได้ตรง smelt นะครับ แล้วก็ตรง iron หนึ่งนะฮะ ก็จะใช้ iron ore เนี่ยเลเวลหนึ่งจำนวน สิบสอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ coal ore level หนึ่งเนี่ยจำนวน สิบสอง ชิ้นต่อ iron หนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าเขาใช้ iron หนึ่งเนี่ยจำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นก็คูณเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะ เรามาดูราคา iron ore หนึ่งกับ coal ore ตลาดกลางกันบ้างนะฮะ ปัจจุบันนี้ราคาตาม closed beta เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งมันแพงเกินจริงนะครับ ช่วงกลางเกมเนี่ยมันแพงเท่านี้นะฮะ ส่วน coal ore ก็ราคาก็แพงเกินจริงเช่นกันนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ iron อันหนึ่งเนี่ยใช้ สิบสอง iron ore นะครับ แล้วก็ สิบสอง coal ore นะฮะ ถ้าเป็น เก้าสิบเก้า ชิ้นเนี่ยก็จะใช้ทั้งสองอย่างเนี่ยจำนวนอย่างละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชิ้นนะครับ ถ้าคิดเป็นต้นทุนทั้งหมดก็ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คริสตัลนะฮะ ถ้าราคาตาม closed beta นะครับ อันนี้ราคามันแพงเกินจริงนะฮะ เพราะว่าเป็น closed beta อยู่ คนมันซื้อ iron ore เนี่ยเยอะเกินไปนะครับ ราคาตอนกลางเกมหรือเปิดจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงเท่านี้หรอกครับ เพราะว่า closed beta คนเอาเพชรชมพูเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยกันเต็มที่เลยนะฮะแต่ถ้าไปดู iron แบบซื้อตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้อง craft นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อย ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ เมื่อคิด เก้าสิบเก้า ชิ้นก็จะประมาณ สามแสนหกหมื่น คริสตัลนะครับ ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะฮะ แถมถูกกว่าด้วยนะครับ อันนี้นะฮะ และเนื่องจากเป็น closed beta อยู่นะครับ ผมก็ลองมาทำให้ดูนะครับ อันนี้ผมซื้อมาแล้วก็มา craft นะครับ เพราะว่าจะเอาเลเวล smelt นะฮะ ก็ craft ไปนะครับจำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ คือขายการ์ดที่ drop ไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยขายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาทำชุด costume นะฮะแล้วก็เอาคริสตัลเนี่ยมาทำชุด costume หมดเลยนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็กลับไปส่ง iron จำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นเนี่ยกับ เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับ quest นี่จะเดินไปเดินมานิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปนะครับ ผมจะสรุปให้นะครับว่าใช้ item อะไรบ้างนะครับ ก็เตรียมมาทีเดียวเลยก็ได้นะฮะ ส่ง iron ไปนะครับ แล้วคุยครั้งหนึ่งครับ quest เนี่ยจะให้เราส่ง clover จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นใบสามแฉกอันนี้นะฮะ ซึ่งสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เมือง Izlude นะครับ อันนี้ผมเตรียมมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อให้ดูนะครับ ไปที่เมือง Izlude นะครับ ก็จะอยู่ข้างๆ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี Merchant เลยนะครับ ซื้อมาใบเดียวนะครับ แล้วก็เอาไปส่งได้เลยนะครับ ซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาส่งเหมือนเดิมนะฮะ ส่งไปหนึ่งใบนะครับ แล้วคุยต่อนะครับ กับจอมยุทธแครอทนะฮะ แล้วคุยหนึ่งรอบนะครับ ตัวจอมยุทธเนี่ยก็จะให้เราไปหา Witherless Rose นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี Merchant เลยนะครับ วิธีการซื้อเราไม่ต้องกลับเมืองก็ได้นะครับ เราแค่หาของที่สามารถขายให้ เอ็น พี ซี ซี โอ ซี ได้นะครับ จากนั้นกดที่ขายนะครับ แล้วก็เราก็เลือกแท็บซื้อนะครับ มันสามารถซื้อของตรงนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนไปหา Witherless Rose จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะฮะ เก้าร้อย เซนีนะครับ ซื้อมาเลยนะครับ แล้วก็นำไปส่งกับ เอ็น พี ซี นะครับ กดส่งไปนะครับ แล้วคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันจบ quest นะครับ ก็จะได้ชุด costume มากับหมวกนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่กันดูนะฮะ ได้ทั้งชุดได้ทั้งหมวกเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นชุดนะครับ อันนี้เป็นหมวกนะฮะ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ quest นะครับ มาสรุปของที่ใช้ทำกันนะครับ ก็คือใช้ iron เนี่ยจำนวน เก้าสิบเก้า ชิ้นนะครับ clover หนึ่งชิ้น แล้วก็ Witherless Rose หนึ่งชิ้นนะครับ iron เนี่ยจะยากที่สุดเลยนะครับ ต้องซื้อตลาดกลางหรือว่า craft เองนะฮะ ส่วนอื่นก็จะค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ